ออกทีวีนะเนี่ย ร้องไห้ไปเลย เนี่ย อายเขาไหมอ่ะร้องเลยร้อง เนี่ยเอาแต่ใจตัวเองร้องไห้ไหมอ้าว ร้องออกกล้องเลยเดี๋ยวอัดวิดีโอให้ดู พี่คิวออกไป ดูดิมันจะร้องไห้ไหม มันแพ้กล้อง อ้าวร้องเลย ออกทีวีนะเนี่ย เดี๋ยวป๋าลง YouTube นะเอาไว้ให้หนูดูตอนโตอ่ะว่าหนูขี้แยแค่ไหนเข้าใจไหม หนูขี้แย <laughs> ไม่กล้าออกกล้องเหรอกลัวเหรอ
ส่งจุ๊บก่อนส่งจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน